สีสีมหัสเรข้าพเจ้าจะขอเบิกบายสีทั้งเจ็ดชั้นอีกทั้งเครื่องทำคว้าเหล่านั้นก็มีอยู่มากเหลือหลายข้าพเจ้าจะขอ บูชาในเวลาวันนี้ครั้นได้มหาบิชัยเลิกดีแล้วจึงจะเอาครู ผู้รู้เดียวมาเป็นครูเย็บบายเสียจัดชาล งามดีดูเป็นที่ชอบคนเนย ให้นางทองดวงกันนางทองดีลูกศิษย์มีครูแต่ละล้วนคนรู้นั้นมีอยู่หลายคนว่าท่านยายมีกะท่านยายสอนแกเป็นคนโบราณนางทองคงกะนางทองปานข้าพึ่งฝึกมาใหม่มะละกอก็หาไว้ทางมันเทศฝากทองไม่กลัดบายตองหาไว้ครบครันนางทองเมืองก็นางทองมีนางทองดีนางทองคำแกเป็นรูปสัตว์ ในน้ำนะเอาไว้ชันตนแกเป็นปลาอโนลพ้นน้ำอยู่พลางพลู
แกเป็นรูปเงือกรูปโพธิจระเข้ ราแกเป็นพญาปลาที่บังพด บังดำจะแกเป็นรูปช้างน้ำเดินออกจากถ้ำดง รับประนันนะจันทองก็ใส่ใส่ทองนะตังโค จะโครงมองโดกสีอยู่ในนอกกระจังจะแค่เป็นรูปช้างพลังก็เดินตามช้างพลาย
ราชสีตัวรายยาวะควายพายพานเอินิตามเครือฮาวะและชอชานงามจริงรูปร่างตะลังแก้มทิ้งแก้มน่ะเป็นนางมโนราพาการนมาเล่นพลานป่ามาเห็นนาคลองด้วยนาคาง แกเป็นพระยาโอนรุดหยุดเจ้าอดตาสาบริวงศ์ราชากับนางคารวี
ก็เป็นองค์พระรถตะกดเอานางอีเมรีก็ช่วยได้เนตรมารดากสิแม่ป่าหอนี้ หอไป บุรีเมืองทานตะวัน จะแก้เป็น พระรถสะกดเอานางเมรีก็ห่อไปบุรีก็เมืองทานนตะวันตะคุณอยากหนหันก็รับประโยชน์นะ จริงชัยนะคุณอยากจังไรจริงด้วยเว้นแก่โอเทวีก็ดับประนันละจันตีสินางทองมีนะก็นางทองมาว่าขาดจะทำจันเตียกทำไมสู้ดีจะแข็งใจลองด
แกเป็นูรูปหอยสร้างเอารูปงอมสวมอยู่รัตนะเอ่ยนาตาครูนี้ร้องไห้ละการก็เมื่อพ่อตาท่านใช้ไปหาเนื้อหาปลาแกเป็นเทวินและแกเป็นอิน ลงมาแกเป็นพระราชาสิมาขี่มาอีคลีแกเป็นสุงวิญญาคลอดลูกในยบุรีสุริยา พานี้ไปฝังเอาไว้ในพลายได้ลูกแล้วใส่ไปยังเมืองนาบิดาแกเป็นชายนายาเชตามนางชยานาหินดอกจำปาโอพระราชาโศกสารพ่อลูกพบกันแล้วก็อยู่ในดงพงไพร พากันเข้าไปไปยังเมืองอายกาดาพานันชันหาสินางทองมาและก็นางทองคงแกเป็นสุวรรณนาหงลงทรงเออนี่กระหบทองลอยกะละลง ว่าไปยามาคันรู้สำคัญในโศกสันหนักหนาแกเป็นพระรามเดินตามนักกันมา กันมาแก้เป็นนางวิลาสีมาเข้าป่าดงรกดับพนาแหละฉันหกไอ้นางทองนกและก็นางทองมาแก่เป็นหงเหมมาราโพนภวาบินแล้วก็หาสดิลอินทรียนางกินเออนีนารากับนางกินนรีนั่นจะมีอยู่สำเร็จแต่พอถึงชั้นเจ็ด ใส่ข้าวควันเงินทองและพวงพันและจึงจะใส่ยอดบายสีข้าพเจ้าจะคอย บูชาในเวลาวันนี้ขวัญพระสุขพระเสาเจ้าเอ๋ยเจ้าอย่าได้เข้ามาเสียดสีทางขนมข้าวต้มก็จัดแจงตกแต่งเอาไว้มากมีข้าพเจ้าจะขอบูชาในเวลาวันนี้ขอให้พ่อนาคจงมีชัยสวัสดิ์ดี ครั้นได้มหาวิชัยเลิกดีลั่นคองของขึ้นสองสามทีใครเสียงดีโห่ร้องด้วยอวยชัย
โอ้